ทำ IF ยังไงไม่ให้โยโย่ IF นะครับตอนนี้นะเป็นวิธีการที่ฮอตฮิตมากๆนะครับในการลดน้ำหนักลดไขมันสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับก็อยากจะหาวิธีการที่มันเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีรู้สึกว่ามันเจ๋งรู้สึกว่ามันสามารถทำให้ถึงเป้าหมายได้นะครับซึ่ง IF เนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีการนั้นที่หลายๆคนเนี่ยนำมาเลือกใช้นะครับแต่ทีนี้นะครับปัญหาที่ตามมาคือถ้าเกิดเราทำแบบผิดๆอ่ะมันอาจจะส่งผลเสียตามมาก็ได้นะครับและไอ้ผลเสียที่มันตามมามีอะไรบ้าง skinny fat yo-yo effect นะครับน้ำหนักตัน fat ตัน fat ไม่ลงแล้วนะครับใครเคยทำแล้วมีปัญหาเหล่านี้นะลองมาเม้นคุยกันในคลิปนี้หน่อยนะครับส่วนใครยังไม่เคยทำนะครับแล้วผ่านมาดูคลิปนี้แล้วก็มีความสนใจว่าเฮ้ยอยากจะลองทำ IF ดูนะผมอยากให้ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำอย่างถูกวิธีแน่นอนนะครับ IF นะครับคือวิธีการลดน้ำหนักลดไขมันอย่างหนึ่งนะครับที่ได้ผลนะครับแล้วก็ดีด้วยนะครับถ้าเกิดเราทำถูกต้องนะซึ่ง IF มันคืออะไรผมจะอธิบายคร่าวๆง่ายๆอย่างนี้ให้คนใหม่ๆเข้าใจแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือ IF นะครับคือการมีระยะเวลาที่แน่นอนจำกัดแน่นอนว่าเวลาไหนกินได้เวลาไหนกินไม่ได้เช่นที่เขาเคยพูดกันว่า IF 18-6 หมายความว่าอะไร18 ชั่วโมงหยุดกิน6 ชั่วโมงกินได้เนี่ยเห็นไหมครับเราจะมีระยะเวลาจำกัดแน่นอนที่เราจะสามารถกินอาหารได้นะครับก็คือ6 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดทำ18-6 แล้วทีนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมติเรามีระยะเวลาจำกัดแน่นอนอ่ะซึ่งโดยปกติแล้วเรากินได้ทั้งวันแบบ unlimit แบบไม่มีระยะเวลาจำกัดไม่มีอะไรมาขวางมากั้นได้นะครับเรากินทั้งวันแต่พอเราทำ IF ปุ๊บเรามีช่วงระยะเวลาที่เรากินได้และกินไม่ได้พอเรากินได้แค่6 ชั่วโมงทำ IF 18-6 กินได้แค่6 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นครับพอเรากินได้6 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีแนวโน้มที่จะกินอาหารได้น้อยลงแนวโน้มที่เราจะกินอาหารได้น้อยลงพอเรากินอาหารได้น้อยลงปุ๊บแคลอรี่ต่อวันติดลบ cal deficit นะครับ calorie deficit คือแคลอรี่ต่อวันติดลบพอแคลอรี่ติดลบเกิดอะไรขึ้นร่างกายก็ต้องไปดึงพลังงานสะสมที่อยู่ในรูปแบบของไขมันที่เราเก็บไว้ตามร่างกายเนี่ยเอาออกมาใช้เป็นพลังงานให้มันพอต่อความต้องการของร่างกายนั่นแหละครับคือต้นเหตุนะครับต้นเหตุที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้ลดไขมันได้เนี่ยแหละคือต้นเหตุนะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจเลยว่าพลังงานต่อวันเราต้องการได้รับเท่าไหร่แล้วเรา deficit หรือติดลบไปเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ตามมาคือพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ18-6 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้แคลอรี่ต่อวันเลยนะสิ่งที่ตามมาคือน้ำหนักจะค่อยๆลง fat จะค่อยๆลงบางคนฟังถึงตรงนี้แล้วแบบอ้าวพี่มันก็ดีนี่แล้วมันไม่ดีตรงไหนแต่ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้พลังงานแบบนี้ต่อไปนะครับเราต้องเอาพลังงานสะสมออกมาใช้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอมากขึ้นแบบนั้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นร่างกายจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคอ่ะเพราะถ้าเกิดเราเอาพลังงานสะสมนะครับเอาไขมันออกมาใช้จนหมดร่างกายจะไม่เหลือพลังงานสำรองนะครับเพราะว่าร่างกายมองไขมันว่าเป็นพลังงานสำรองพอไม่เหลือพลังงานสำรองหรือเหลือน้อยมากๆร่างกายจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอันตรายพอมันอันตรายปุ๊บร่างกายทำไงครับ safe mode เฮ้ยเอาพลังงานออกมาใช้น้อยๆหน่อยถ้าเกิดรีบใช้เดี๋ยวมันหมดรีบใช้เดี๋ยวมันหมดนะครับใช้น้อยๆอย่าเอามาใช้เยอะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับร่างกายยิ่งเก็บไขมันเก่งขึ้นนะครับแล้วคนที่ทำก็จะรู้สึกว่าอาหารไอ้ fat ไม่ลงแล้วน้ำหนักไม่ลงแล้วแล้วพยายามจะแบบสู้กับร่างกายโดยการทำไงครับ 18-6 เฮ้ยไม่ work แล้วไป 23-1 แล้วกันกินแค่1ชั่วโมงช่วงแรกร่างกายก็จะปรับตัวนะครับแล้วแป๊บหนึ่งก็จะปรับตัวอีกรอบหนึ่งคือน้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงตรงนี้แหละครับคือหลุมพรางที่คนทำ IF เนี่ยไม่ค่อยสนใจกันไม่ค่อยใส่ใจกันว่าเฮ้ยดูหน่อยแคลอรี่ต่อวันน่ะต้องการแบบไหนต้องทำยังไงค่อยๆติดลบเป็นยังไงนะครับซึ่งวิธีการแก้ง่ายมากๆเลยครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเริ่มทำเลยนะหรือคนที่ทำมาอยู่แล้วแล้วเริ่มติดปัญหาตรงนี้นะครับวิธีแก้ง่ายมากนะครับเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าพลังงานแคลอรี่ต่อวันเราต้องได้รับเท่าไหร่แล้วพลังงานแคลอรี่ต่อวันแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือ BMR BMR คือพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายคือเราใช้ชีวิตปกติประจำวันแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ในแต่ละวันโดยที่ไม่มีการออกกำลังกายอันนี้คือ BMR ส่วนที่2คือค่า TDEE ค่า TDEE นี่คือพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เรารวมกับการออกกำลังกายไปแล้วจะกี่วันก็แล้วแต่มันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับจะกี่วันก็แล้วแต่เราต้องได้รับพลังงานเท่าไหร่นะครับซึ่งพลังงาน2ส่วนนี้จะไม่เท่ากัน TDEE จะเยอะกว่าเสมอเราไปเลือกใช้เอาเองว่าถ้าเกิดเราเป็นคนออกกำลังกายเราไปใช้ TDEE แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเราใช้ ชีวิตปกติประจำวันปกติเราใช้ค่า BMR แบบนี้นะครับพอเรารู้พลังงานแคลอรี่ต่อวันแล้วเราเริ่มทำโปรแกรมเลยครับว่าเฮ้ยเราอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันอะ ทำ IF นะแต่ทีเนี้ยพลังงานแคลอรี่ต่อวันเราต้องกินเท่านี้แล้วไอ้เวลาเท่านี้สมมตินะครับเราต้องกิน 2,000 แคลสมมติสำหรับผู้ชายนะต้องกิน 2,000 แคลแล้วเราอยากทำ IF 18-6 เฮ้ย6ชั่วโมงกิน 2,000 แคลไม่ไหวก็อย่าเพิ่งทำ IF ครับก็อย่าเพิ่งทำนะครับค่อยๆกิน 2,000 แคลไปก่อนแล้วค่อยๆปรับลดตามตารางตามโปรแกรม พอไปถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายแบบอ๋อถึงโปรแกรมแล้วที่ว่าเฮ้ยจาก 2,000 แคลเหลือ 1,500 แล้วเอ้ย 1,500 เนี่ยกินภายใน 6 ชั่วโมงเริ่มพอเริ่มไหวนั่นแหละครับค่อยทำ IF ค่อยเอา IF ไปจับเพราะถ้าเกิดไม่งั้นนะสมมุติเราต้องกิน 2,000 แคลแต่เราทำ IF เลย 18-6 ไอ้ 6 ชั่วโมงนั้นน่ะสมมติกินไม่ถึง 2,000 นะเหลือกินได้สักประมาณ 1,400 1,500 เท่ากับเราติดลบ 500 พอติดลบ 500 เกิดอะไรขึ้นแรกๆนะ น้ำหนักลง fat ลงแต่ 500 แคลต่อวันมันเยอะเกินไป 5 5 25 5 วัน 2,500 นะครับ 10 วันเท่าไหร่ครับ 5,000 แคลนะครับมันเยอะมากๆนะครับพอมันเยอะมากๆเกิดอะไรขึ้นร่างกายก็เริ่มปรับตัวเริ่มใช้ไขมันไม่ค่อยเก่งเริ่มใช้ไขมันได้น้อยลงอันนี้แหละครับปัญหาที่แท้จริงมันก็เลยจะตามมานะครับผมเลยอยากให้ทุกคนนะที่อยากจะเริ่มทำหรือว่าทำอยู่ก็แล้วแต่ดูพลังงานแคลอรี่ต่อวันด้วยนะครับดูพลังงานแคลอรี่ต่อวันด้วยค่อยๆลบค่อยๆลงหรือค่อยๆกินให้มันถึงก่อนแล้วค่อยๆลดค่อยๆลงนะครับแบบนี้ถึงจะได้ผลแบบนี้ถึงจะไม่ต้องกลับมาตามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่ตามมาอีกนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับกำลังจะไปถึงแสน sub นะครับช่วยๆกดหน่อยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเปลี่ยนหุ่นลดน้ำหนักลดไขมันแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วอยากให้ผมดูแลนะครับตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับสิ่งที่ได้เลยคือ1โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับโยโย่ effect skinny fat น้ำหนักไม่ลงน้ำหนักตันนะครับทำยังไงก็ไม่ลงนะครับ ต้องกินอะไรเท่าไหร่บ้าง ผมทำโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลให้นะครับ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีนะครับ ต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง ในตลอดระยะเวลา 3 เดือน ปรับลดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ผมเป็นคนดูแลเองทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ 2 โปรแกรมออกกำลังกายครับ อยู่บ้านก็ทำได้ อยู่ยิมคอนโดก็ทำได้ อยู่ยิมใหญ่ก็ทำได้นะครับ ผมมีคลิปสอนออกกำลังกายโดยผมเองสอนแบบละเอียดทั้งหมดทำได้ง่ายๆนะครับ ส่วนที่ 3 โปรแกรม cardio ครับ ต้องวันหนึ่งกี่นาที หัวใจต้องเต้นเท่าไหร่นะครับ ในอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องกี่นาที ในเดือนหนึ่งต้องกี่นาที ใส่เทคนิคอะไรเพิ่มลงบ้าง ผมสอนทั้งหมดนะครับ ในคอร์สเทรนออนไลน์ private 11 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ระยะเวลาตลอด 3 เดือนนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้า bio ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หน่อยกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ